ผมเป็นผู้จัดการส่วนการขายจากบริษัทขนส่งทางเรือครับ ถ้านรกและสวรรค์มีอยู่จริง แล้วผมที่เป็นคนทั่วไปจะเชื่อได้อย่างไรครับ ผมไม่เชื่อในศาสนาใดเลย คุณผู้ชายได้ถามคำถามว่า ผมรู้ได้อย่างไรว่ามีนรกและสวรรค์ แล้วคนทั่วไปจะเชื่อได้อย่างไรกัน ผมไม่เชื่อในศาสนาไหนเลย คุณผู้ชายครับนิยามของคำว่าศาสนาคืออะไรครับ ศาสนาก็คือวิถีชีวิต คุณใช้ชีวิตของคุณอย่างไร เมื่อคุณกล่าวว่าผมไม่ถือสาอะไร ผมเป็นเพียงแค่มนุษย์ ผมเกิดมา ผมจะลองผิดลองถูกเอาเอง และผมก็จะรู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น คุณเข้าไปในป่า คุณเข้าไปในป่าครั้งแรก คุณไม่รู้ว่าผลไม้นั้นเป็นพิษหรือไม่ ถ้าคุณกินผลไม้ชนิดใดเข้าไปแล้ว คุณอาจจะลงเอยด้วยการไปกินผลไม้ที่เป็นพิษ และคุณอาจจะตายได้ แล้วคุณจะทำอย่างไร คุณก็ถามคนที่มีความรู้ดี ถูกหรือผิดครับ เมื่อคุณป่วยไข้คุณจะไปหาใครครับคุณผู้ชาย เมื่อคุณเกิดป่วยขึ้นมา คุณจะไปหาใคร ทำไมล่ะครับ ก็ไปหาคนที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาความเจ็บป่วยถูกไหมครับ คุณไม่อาจจะกล่าวได้ว่าผมเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ผมจะรักษาตัวผมเอง ไม่ใช่แบบนั้น นั่นคือสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ในบทอันนะ กุรอานได้กล่าวไว้ในอันนะบทที่ 15 องค์การที่ 43 และสุเราะห์อันอัมบียะห์บทที่ 21 องค์การที่ 7
Fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun.
ถ้าคุณไม่รู้ก็ให้ถามคนที่เชี่ยวชาญ เช่นเดียวกัน การที่จะใช้ชีวิตนั้น เราก็จะต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญ ทีนี้แล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้ที่รู้ดีเชี่ยวชาญ ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ นั่นก็คือผู้ที่สร้างเรามานั่นเอง แล้วใครที่สร้างเรามา นั่นก็คือพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร ดังนั้นแล้วเราจะปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร ถ้าคุณไม่เชื่อในพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรว่ามีอยู่จริง เช่นนั้นคุณจะต้องไปฟังวิดีโอบรรยายของผมที่ชื่อกุรอานนั้นเป็นคำพูดของพระเจ้าจริงหรือไม่ ซึ่งในบรรยายนี้ผมได้พิสูจน์อย่างมีตรรกะและอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ถึงการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า คุณผู้ชายครับ คุณเป็น atheist ผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่าครับ คุณเป็น atheist ผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่าครับ อะไรนะครับ คุณเป็น atheist ผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่าครับ ไม่ครับ ไม่ได้เป็น atheist ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือครับ แล้วคุณเป็นอะไรกัน คุณเชื่อในพระเจ้าไหมครับ จริงๆแล้วผมเชื่อในพลังอำนาจ แต่ว่าเอาละนั่นก็หมายความว่าคุณเชื่อในพระเจ้า คุณต้องการเรียกสิ่งนั้นว่าพลังอำนาจ คุณต้องการเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่นั่นก็คือคุณเชื่อในพระเจ้า มันเหมือนกับว่าผมนั้นเชื่อในบางอย่าง มันเหมือนกับว่าคุณเชื่อในบางอย่าง คุณไม่รู้ชื่ออะไร ชื่อนั้นก็คือพระเจ้านั่นเองครับ คุณอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นพลังอำนาจ คุณอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณไม่เชื่อในพระเจ้า อย่างนั้นก็ให้คุณไปฟังวิดีโอบรรยายของผมที่ชื่อกุรอานนั้นเป็นคำพูดของพระเจ้าจริงหรือไม่ คุณไม่รู้ว่าพลังอำนาจนั้นเป็นของผู้ใด ก็ให้ไปฟังวิดีโอบรรยายของผมที่ชื่ออัลกุรอานนั้นเป็นคำพูดของพระเจ้าจริงหรือไม่ ซึ่งในบรรยายนี้ผมได้พิสูจน์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ยังไม่ต้องสงสัย ถึงการมีอยู่จริงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลกุรอานนั้นเป็นคำพูดของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร ทีนี้มาที่คำถามของคุณ ถ้าคุณบอกว่าเป็นพลังอำนาจ นั่นก็หมายความว่าคุณเชื่อในศาสนา เพราะว่าคำว่าศาสนาตามนิยามของพจนานุกรมออกฟอร์ดนั้น ศาสนาหมายถึงการเชื่อในพลังอำนาจควบคุมที่อยู่เหนือธรรมชาติ คำว่าพลังอำนาจก็มีอยู่ในนิยามนี้ด้วยครับ นั่นก็หมายความว่าคุณเชื่อในศาสนา คำว่าศาสนานั้นตามนิยามของพจนานุกรมออกฟอร์ดนั้นหมายถึงการเชื่อในพลังอำนาจควบคุมที่อยู่เหนือธรรมชาติ ผู้ที่เป็นพระเจ้าผู้เดียวหรือมากกว่านั้นที่คู่ควรแก่การเชื่อฟังและการสักการะ นั่นก็หมายความว่าคุณเชื่อในศาสนาแต่คุณเองไม่รู้นิยามของคำว่าศาสนา ดังนั้นแล้วอย่าบอกว่าไม่เชื่อศาสนาอะไรเลยคำว่า religion นั้นเป็นคำภาษาอังกฤษคำว่า religion นั้นเป็นคำภาษาอังกฤษถ้าคุณไปเปิดดูในพจนานุกรมออกฟอร์ดจะมีกล่าวเอาไว้ว่า religion นั้นหมายถึงการเชื่อในพลังอำนาจควบคุมที่อยู่เหนือมนุษย์และคุณเองก็เชื่อในพลังอำนาจหรือผู้ที่เป็นพระเจ้าองค์เดียวหรือมากกว่านั้นที่คู่ควรแก่การเชื่อฟังและการสักการะเพื่อที่จะให้รู้มากกว่านี้ให้คุณดูวิดีโอการบรรยายของผมที่ชื่อกุรอานนั้นเป็นคำพูดของพระเจ้าจริงหรือไม่ทีนี้มาที่คำถามของคุณคำถามหลักที่ว่าผมจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่ามีนรกและสวรรค์ ทีนี้ถ้าคุณได้ฟังวิดีโอเทปของผมผมได้พิสูจน์เอาไว้ถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในอัลกุรอานถ้าคุณใช้วิทยาศาสตร์กับอัลกุรอานสิ่งที่เรารับรู้กันก็คือว่าสิ่งใดก็ตามที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ในวันนี้นั้น 80% สามารถถูกพิสูจน์ได้ว่ามีความถูกต้อง 100% ในทางวิทยาศาสตร์ กุรอานพูดถึงความจริงทางวิทยาศาสตร์ต่างๆที่เราเพิ่งมารู้กันเมื่อไม่นานนี้ทางดาราศาสตร์มันกล่าวถึงลักษณะทรงกลมของโลกมันได้พูดถึงบิ๊กแบงมันได้พูดถึงแสงสว่างของดวงจันทร์ว่าไม่ใช่แสงของมันเองแต่เป็นแสงสะท้อนมันได้พูดถึงวัฏจักรน้ำได้พูดถึงชีววิทยามันได้พูดถึงพฤกษศาสตร์ได้พูดถึงสัตววิทยามันได้พูดถึงการเติบโตและการพัฒนาของตัวอ่อนมนุษย์ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ทีนี้ ในวันนี้ คือยุคแห่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถ้าเราได้นำการทดสอบของวิทยาศาสตร์นี้มาใช้กับอัลกุรอานเราก็จะรู้ได้ว่า 80% ของสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้มีความถูกต้องอย่างสมบูรณ์ 100% เลย ส่วนที่เหลืออีก 20% นั้น ยังคลุมเครือ ยังไม่ถูกและยังไม่ผิด จาก 20% ดังกล่าวนั้นแม้แต่ 0.01% ก็ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์เลยว่ามันผิด เกี่ยวกับความจริงทางวิทยาศาสตร์มันยังคลุมเครือ ดังนั้นตรรกะเหตุผลของผมจึงบ่งบอกว่า ก็ในเมื่อ 80% นั้นมีความถูกต้องอย่าง 100% เลย และแม้แต่ 0.01% ของ 20% นั้นก็ยังไม่ถูกพิสูจน์ว่าผิดเลยดังนั้นแล้วตรรกะเหตุผลของผมจึงบ่งชี้ว่าอินชาอัลลอฮ์แม้แต่ 20% ดังกล่าวนั้นก็จะต้องถูกต้องด้วยเช่นกัน มันเป็นความเชื่ออย่างมีเหตุผลตรรกะ กุรอานพูดถึงเรื่องดาราศาสตร์การเติบโตและการพัฒนาการของตัวอ่อนมนุษย์พันธุกรรมทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมด เช่นนั้นคุณก็จะถามว่าคุณผู้ชายครับคุณเองเป็นแพทย์คุณเชื่อเรื่องนรกอย่างนั้นหรือ คุณเชื่อเรื่องสวรรค์อย่างนั้นหรือคุณเชื่อเรื่องยินอย่างนั้นหรือคุณเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอย่างนั้นหรือ ดังนั้นแล้วตรรกะเหตุผลของผมจึงบ่งบอกว่าอินชาอัลลอฮ์แม้แต่อีก 20% ที่เหลือของกุรอานซึ่งวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึงจุดนั้น วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์มันได้วิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์ได้อีก50 ปีข้างหน้าหรือ10 ปีข้างหน้าแต่ว่าวันนี้วิทยาศาสตร์ยังไม่ไปถึงจุดนั้นดังนั้นด้วยวิธีเช่นนี้ผมจึงเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามอีก 20% ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าถูกต้องหรือผิดได้อินชาอัลลอฮ์สิ่งนั้นจะถูกต้องด้วยเช่นกันนี่คือหนึ่งวิธีที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับ นรกและสวรรค์ มีอีกวิธีหนึ่งวิธีแบบง่ายๆเลยโดยไม่ต้องใช้อัลกุรอานคุณผู้ชายครับผมขอถามคำถามคุณง่ายๆการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่ดีหรือเลวครับ การปล้นขโมยเป็นสิ่งที่ดีหรือเลวครับการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลวครับเลวใช่ครับ ข่มขืนผู้หญิงเป็นสิ่งที่ดีหรือเลวครับไม่ไม่มันเป็นสิ่งที่เลวครับเลวโอเค ทีนี้ ผมจะถามคำถามคุณ พูดกันในทางตรรกะสมมติว่าผมเป็นมาเฟียสมมติว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ผมเป็นคนปล้นขโมยที่มีอำนาจมาก ให้คุณพิสูจน์ให้ผมดู ตามตรรกะเหตุผลอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ผมเป็นคนที่มีตรรกะเหตุผลมาก ผมเป็นคนที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ผมเป็นคนที่มีเหตุผลตรรกะมากผมเป็นคนที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ให้คุณพิสูจน์ให้ผมดูว่าทำไมการปล้นขโมยถึงเป็นสิ่งที่เลวแล้วผมจะหยุดปล้นเลย เพียงแค่เหตุผลเดียวเท่านั้นที่คุณบอกผมมาเหตุผลเดียวว่าทำไมการปล้นขโมยจึงเป็นสิ่งที่เลวสำหรับผมแล้วผมจะหยุดปล้นเลยเพราะมันไปทำร้ายคนอื่นเพราะมันไปทำร้ายผู้คนทั้งหลายครับมันไปทำร้ายคนอื่นแล้วมันทำให้เกิดความแตกต่างกับผมตรงไหนครับถ้าผมปล้นขโมยมันก็จะทำร้ายผู้อื่นถ้าผมปล้นเงินมา 1,000 ริยาลมันเป็นประโยชน์กับผมผมสามารถไปดูหนังได้ผมสามารถอยู่ในโรงแรมระดับ5ดาวได้แล้วมันแตกต่างอย่างไรกันไม่ว่าจะทำร้ายผู้อื่นหรือไม่ก็ตามมันทำให้ผมได้รับอันตรายอย่างนั้นหรือผมบอกคุณว่าให้พิสูจน์ให้ผมดูว่าทำไมมันจึงเป็นสิ่งที่เลวสำหรับผมไม่ใช่สำหรับคนอื่นครับ ผมไม่สนใจคนอื่นครับ ทำไมมันไม่ดีสำหรับผมถ้าผมปล้นเงินมา 1,000 มันก็เป็นอันตรายต่อเขาก็ไม่ใช่ปัญหาครับมันแตกต่างกันตรงไหนสำหรับผมถ้ามันไปเป็นอันตรายกับคนอื่นแล้วมันทำให้เกิดความแตกต่างกับผมตรงไหนครับผมสามารถมีความสุขสำราญดูหนังผมสามารถกินข้าวบิยานี่ไก่ได้ผมขอให้คุณบอกเหตุผลตรรกะให้ผมมาเหตุผลเดียวเท่านั้นว่าทำไมการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลวสำหรับผมไม่ต้องไปสนใจคนอื่นครับ ผมเป็นมาเฟียผู้มีอำนาจและอิทธิพลผมเป็นคนที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์และตรรกะเหตุผลพิสูจน์ที่ผมเห็นหน่อยแค่หนึ่งตรรกะเหตุผลที่ฟังขึ้นว่าทำไมการปล้นขโมยจึงไม่ดีแล้วผมจะหยุดปล้นขโมยเลยเชิญครับ ลองพยายามดูอีกครั้งครับคุณผู้ชาย ลองดูอีกครั้งครับ ลองดูอีกครั้งครับ ทำไมมันถึงเลวครับ ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบใช่ไหมครับพยายามดู 20-30 เหตุผลคุณสามารถให้มาได้เลยครับ100 เหตุผลคุณให้มาได้เลยจริงๆก็ตามที่คุณบอกไงครับ ศาสนาหมายถึงวิถีชีวิตไม่ศาสนาครับทำไมการปล้นขโมยจึงเลวครับไม่ต้องไปหาศาสนาไม่ครับผมกลับมาที่ประเด็นครับไม่ครับบอกผมมาก่อนว่าทำไมการปล้นขโมยถึงเลวครับจากนั้นค่อยกลับมาที่ประเด็นของคุณทีหลัง เมื่อมีวิถีชีวิตแล้วไม่วิถีชีวิตครับบอกผมมาครับว่าทำไมการปล้นขโมยจึงเลวตามความคิดของคุณทำไมมันจึงเลวสำหรับผมและผมจะหยุดปล้นขโมยเลยถ้าตามผมมันก็จะไปทำร้ายคนอื่นเขาดังนั้นแล้วมันต่างกันอย่างไรสำหรับผมที่มันไปทำร้ายคนอื่นแล้วมันมาทำร้ายผมไหมล่ะครับแน่นอนคุณรู้ไหมแล้วมันเลวสำหรับผมไหมล่ะครับไม่ใช่ว่าทำไมมันเลวสำหรับคนอื่นถ้าคุณออกสู่สังคมคุณจะเผชิญหน้าผู้อื่นอย่างไรครับโอเคถ้าเราออกสู่สังคมเราจะเผชิญหน้าผู้อื่นก็ผมกำลังเผชิญหน้าพวกเขาอยู่นี่ไงครับแล้วยังไงต่อ ทำไมมันจึงไม่ดีต่อผม สังคมจะไม่ให้ความเคารพกับเราครับ แล้วมันต่างกันยังไงหรอครับ ไม่ว่าจะเคารพหรือไม่เคารพ ผมสามารถไปกินบิรยานีไก่ได้ ผมสามารถไปดูหนังได้ ผมสามารถไปพักในโรงแรมระดับ5ดาวได้ มันจะต่างกันยังไงสำหรับผม ไม่ว่าสังคมจะเคารพหรือไม่ ลองคิดดูแล้วกัน ใครบางคนได้รับความเคารพจากสังคม คนจนไม่มีอาหารจะกิน เขาจะมีความสุขหรือไม่ ไม่ครับ เขาจะต้องกินอาหารหรือไม่ครับ เขาจะต้องกินอาหารเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ เพียงแค่สังคมเคารพนับถือ แต่คนคนนั้นกำลังจะตายเพราะไม่มีอะไรจะกิน คุณรู้ไหมในประเทศอินเดีย คนเป็นพันๆกำลังอดตายเพราะไม่มีกิน แล้วมันทำให้ต่างกันอย่างไร ผมกำลังขอให้คุณบอกเหตุผลมาข้อเดียวที่ฟังขึ้นว่าทำไมการปล้นขโมยจึงไม่ดี แล้วผมจะหยุดปล้นเลย ทำไมมันจึงเลวสำหรับผม มีใครจะช่วยเขาไหมครับ ทำไมปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลว ทำไมการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลวครับ มีหลากหลายคำตอบผมจะช่วยคุณ คุณอาจจะบอกว่าตำรวจอาจจะจับคุณได้ เป็นตรรกะเหตุผลที่ดี ตำรวจอาจจะมาจับคุณได้ใช่ไหมครับ ถูกหรือผิดไหมครับ ถูกครับ อ้าว แต่ว่าคุณไม่ได้ตอบมา แต่ผมจะช่วยคุณ แต่คุณผู้ชายครับ ผมบอกคุณไปแล้วว่าผมเป็นมาเฟียผู้มีอิทธิพลมาก ผมควบคุมตำรวจเอาไว้ ผมควบคุมรัฐมนตรีต่างๆเอาไว้ มาเฟียตัวใหญ่เลยครับ ดูสิครับ มาเฟียระดับบนๆนั้น พวกเขาได้ควบคุมตำรวจเอาไว้ ผมจ่ายเงินเดือนให้ตำรวจ ตำรวจต้องเอาเงินเดือนจากผม แล้วเขาจะจับผมได้อย่างไร คนปล้นขโมยกระจอกกระจอกคุณไม่ควรปล้นนะครับ คุณจะถูกจับ แต่ผมเป็นมาเฟียระดับบนๆเลย ตำรวจจะต้องรับเงินเดือนจากผม แม้แต่รัฐมนตรีก็รับเงินเดือนจากผม ผมควบคุมพวกเขา คนปล้นขโมยกระจอกกระจอกคุณไม่ควรปล้นนะครับ มาเฟียผู้มีอิทธิพลอย่างผมสามารถปล้นได้ มีอีกเหตุผลหนึ่งผมจะช่วยคุณ อาจจะมีใครบางคนมาปล้นขโมยคุณบ้าง ใช่ แต่ไม่มีใครจะมาปล้นขโมยผมได้ เพราะผมมีคนคุ้มกันเป็นร้อย พวกเขาทั้งหมดอยู่ด้านหลังเวที ผู้คุ้มกันรักษาความปลอดภัย คนปล้นขโมยกระจอกกระจอกเวลาปล้นก็จะมีใครบางคนปล้นเขากลับได้ แต่ไม่มีใครจะมาปล้นผมได้ เพราะผมมีผู้รักษาความปลอดภัย ผู้คุ้มกันรักษาความปลอดภัยเป็นร้อยคน พร้อมปืน AK47 ดังนั้นแล้วคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าทำไมการปล้นขโมยจึงเป็นสิ่งที่เลวไม่ดี ด้วยกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของคุณและเทคโนโลยี คุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลวร้าย ถ้าคุณกล่าวแบบนั้นมันเป็นการทำให้คนกลัว ถ้าคุณทำสิ่งที่ผิด จากนั้นเมื่อคุณตายไป สิ่งผิดอะไรครับ แล้วปล้นขโมยมันผิดตรงไหนครับ คุณก็พิสูจน์สิครับว่ามันผิด ปล้นขโมยมันผิดตรงไหน คุณยังไม่ได้พิสูจน์ให้ผมเลยว่าการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่ผิด เมื่อคุณได้พิสูจน์แล้วว่าการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่ผิด เช่นนั้นแหละคุณถึงจะพูดได้ว่าการปล้นขโมยผิด ดังนั้นแล้วอะไรจะดีอะไรจะถูก คุณจะต้องให้ผู้สร้างเป็นผู้บอกคุณ คุณจะต้องให้หมอเป็นผู้บอกคุณ ผลไม้ไหนดี ผลไม้แบบไหนไม่ดี ผลไม้นี้เป็นพิษ ผลไม้นี้เป็นประโยชน์ต่อคุณ แอปเปิลมีประโยชน์ต่อคุณ ไวน์เบอร์รี่มีพิษต่อคุณ แพทย์จะเป็นผู้บอกคุณครับ ไม่มีแพทย์ใดจะดีไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดกันตามตรรกะเหตุผลแล้ว พูดกันตามตรรกะเหตุผลแล้วคุณผู้ชายครับมาเฟียคนนั้นมีผู้คุ้มกันปลอดภัย ไม่มีใครทำอันตรายเขาได้เชื่อผมครับมีตัวอย่างมากมาย เขาตายลงอย่างปกติสุขมากๆแต่คุณผู้ชายครับผมจะถามคำถามคุณง่ายๆคุณไม่คิดหรือครับว่า จะต้องมีความยุติธรรม คุณผู้ชายครับใช่ครับความยุติธรรมควรจะต้องมีใครบางคนได้ลงโทษเขาใช่หรือไม่ ก็มีกฎหมายอยู่นี่ครับแต่ว่ากฎหมายไม่สามารถลงโทษเขาได้ที่นี่ได้ทำไมล่ะครับ มีมาเฟียมากมายในอิตาลี มีผู้อาชญากรรมจำนวนมากมายในอินเดียกฎหมายไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลย พวกเขาควบคุมกฎหมายเอาไว้แต่กระนั้นก็ตามพวกคุณในฐานะคนสามัญทั่วไปคุณไม่คิดหรือครับว่าพวกเขาควรจะต้องถูกลงโทษข่มขืนดีหรือเลวครับมีคนจำนวนมากที่ข่มขืน พวกเขาข่มขืนผู้หญิง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาเลย กฎหมายไม่สามารถจับพวกเขาได้ดังนั้นแล้วคุณไม่คิดหรือครับว่าเขาควรที่จะต้องถูกลงโทษ ใช่หรือไม่ครับ ใช่ครับแต่ว่ามีคนจำนวนมากที่คุณเห็นในโลกนี้พวกเขาเป็นมาเฟียและพวกเขาก็ตายอย่างปกติสุขพวกเขาร่ำรวยพวกเขาเป็นมหาเศรษฐีควรจะต้องมีความยุติธรรมอะไรบ้าง คำตอบได้ถูกให้ไว้แล้วโดยผู้สร้างในสุเราะห์อัลอิมรอนบทที่3โองการที่185
كل نفس ذائقة الموت.
ทุกๆชีวิตจะได้ลิ้มรสแห่งความตายและแท้จริงที่พวกเจ้าจะได้รับรางวัลของพวกเจ้าโดยครบถ้วนนั้นคือวันปรโลก ใช่ครับและชีวิตความเป็นอยู่ของโลกนี้นั้นไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากสิ่งอำนวยประโยชน์แห่งการหลอกลวงเท่านั้น ถ้าไม่มีชีวิตหลังความตายแล้ว ชีวิตในโลกนี้ ก็จะไม่มีความยุติธรรม สิ่งที่เรากล่าวก็คือความยุติธรรมอย่างสมบูรณ์แบบครบถ้วนนั้นจะเกิดขึ้นในวันแห่งการตัดสินพิพากษา ผู้สร้างของเราพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร จะให้ความยุติธรรม ผมจะบอกคนคนนั้นว่าเอาละคุณอาจจะปล้นขโมยยกตัวอย่างเช่นตอนนี้คุณเป็นมาเฟียคนนั้นและผมเป็นมุสลิมไม่มีใครสามารถทำอันตรายคุณได้คุณควบคุมตำรวจเอาไว้จากนั้นผมก็จะถามคุณว่าจะต้องมีความยุติธรรมใช่ไหมคุณตอบว่าใช่ถ้ามีใครปล้นขโมยคุณไม่มีใครสามารถปล้นขโมยคุณได้คุณเห็นด้วยมั้ยคุณไม่รู้สึกบ้างหรือครับว่าจะต้องมีความยุติธรรม มีคนที่ปล้นขโมยจำนวนมากมีความชั่วมากมายมีอาชญากรรมมากมายที่รอดพ้นการถูกจับคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการข่มขืนเป็นสิ่งที่เลวร้าย ถ้าไม่มีชีวิตหลังความตาย จะไม่มีความเป็นมนุษยชนแบบไหนจะไม่มีหนังสือเกี่ยวกับมนุษยชนเล่มไหน จะไม่มีแม่ชีเทเรซาจะไม่มีมหาตมะคันธีไหนสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลวร้ายนอกเสียจากจะต้องเชื่อว่ามีชีวิตหลังความตาย เพราะว่า ผมขอถามคุณหน่อย ฮิตเลอร์ ประวัติศาสตร์ได้บอกให้เรารู้ว่าเผายิวทั้งเป็นจำนวน6 ล้านคน ยิวกี่คนนะครับ6 ล้านครับ6 ล้านคนสมมติว่ากฎหมายจับฮิตเลอร์มาลงโทษได้คุณจะลงโทษฮิตเลอร์อย่างไรเพื่อว่าคุณจะได้ชดใช้สำหรับการที่เขาได้เผาชาวยิวทั้งเป็นจำนวน6 ล้านคนคุณสามารถลงโทษอะไรแบบไหนได้ไหมครับ คุณผู้ชายครับ เราก็จะต้องจับเขาเข้าคุกจนเขาตายครับโอเคแล้วมันจะเท่ากับการเผาคนยิว6 ล้านคนอย่างนั้นหรือครับ จะเผาเขาดีกว่าหรือให้เขาเข้าคุกดีกว่าครับ เผาเขาดีกว่าครับ แน่นอน แต่มากสุดที่คุณจะทำได้ก็คือเผาเขาทั้งเป็น แต่นั่นก็แค่เท่ากับ1คนจาก6ล้านคน แล้วอีกที่เหลือ 5,999,999 คนนะครับ จะว่าอย่างไร ความยุติธรรมของกฎหมายของคุณจะทำอย่างไร แต่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนิซาบทที่ 4 โองการที่ 56 ความว่าแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อโองการทั้งหลายของเรานั้น เราจะให้พวกเขาเข้าไปในไฟนรก คราใดที่ผิวหนังของพวกเขาสุก เราก็เปลี่ยนผิวหนังให้แก่พวกเขาใหม่ ซึ่งไม่ใช่ผิวหนังเดิม เพื่อพวกเขาจะได้ลิ้มรสการลงโทษ แต่ฮิตเลอร์ ได้เผาชาวยิวทั้งเป็น6ล้านคน อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า พระองค์สามารถจะนำเขาลงไปในนรก และให้ผิวหนังใหม่แก่เขาอีกครั้ง6ล้านครั้งอัลลอฮ์สามารถที่จะเผาเขาได้ ไม่ใช่ในโลกนี้นะครับ แต่เป็นโลกหน้าในนรก ดังนั้นแล้วมีวิธีเดียวที่ผมจะขัดขวางฮิตเลอร์จากการฆ่าชาวยิว6ล้านคนได้นั่นก็คือบอกเขาว่าถ้าคุณฆ่ายิว6ล้านคน อัลลอฮ์ก็จะเผาคุณ12ครั้งได้เช่นกันในโลกหน้า คุณไม่สามารถที่จะลงโทษเขาแบบนี้ได้ในโลกนี้ ดังนั้นมันทำให้คุณตระหนักได้ว่าถ้าไม่มีความเชื่อในเรื่องสวรรค์และนรกแล้ว คุณไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่เลวไม่ดี คุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการข่มขืนเป็นสิ่งที่เลวไม่ดี นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้สร้างของเราพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร ผู้ทรงสร้างมนุษย์มา พระองค์จะเป็นผู้บอกเราอะไรดีอะไรชั่วสำหรับเรา และพระองค์ทรงบอกให้เรารู้ถึงกฎระเบียบข้อบังคับ สิ่งนี้ถูกเรียกว่าศาสนา คุณจะต้องหาให้ได้ก่อนว่าคัมภีร์เล่มไหนเชื่อถือได้ ซึ่งได้ถูกประทานลงมาโดยพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรผู้นี้ และเมื่อคุณได้ทำการศึกษาค้นคว้าดูแล้ว คุณก็จะรู้ได้ว่านั่นคือกุรอาน คัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้ได้กล่าวเกี่ยวกับพระเจ้า และคัมภีร์ทั้งหมดนี้ได้บ่งชี้ให้รู้ถึงคัมภีร์เล่มสุดท้าย นั่นคือกุรอาน และได้บ่งชี้ให้รู้ถึงศาสนทูตท่านสุดท้าย นั่นคือท่านศาสนทูตมุฮัมมัดขอความสันติมีแด่ท่าน หวังว่านั่นจะตอบคำถามให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ